สวัสดีจ้า พบกับแม่อีกแล้วจ้า เช้านี้แม่ทำเกี๊ยวเตรียมไว้ให้น้องนะทุกคน อันนี้ใส่ไปสามชิ้นแล้วนะ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ ใส่ไปกี่ชิ้นแล้ว เดี๋ยว สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น เจ็ดชิ้น แปดชิ้น แปดชิ้นเขาน่าจะพอหรือเปล่า น้องน่าจะพอแปดชิ้น ให้น้องแปดชิ้นพอ เช้านี้ทำเกี๊ยวน้ำไว้ให้น้อง ตื่นมาจะได้กินเลย อันนี้ที่แม่ทำไว้ ใส่กล่อง เนี่ยค่ะ เกี๊ยวหมู เกี๊ยวหมูสับ สุกแล้ว เกี๊ยวทำง่ายๆ สุกเร็วนะคะ ปรุงน้ำสต๊อก อร่อย พอ นี่แม่จะให้มันเดือดนิดนึง ปิดไฟเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่จะตักใส่ แม่จะตักใส่อันนี้นะคะ เนี่ย ของมันเป็นอับเซเว่นอะข้าวเซเว่นไอโจ๊กเซเว่น แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งก็เอามาล้างแล้วก็ใช้ต่อได้ เนี่ยค่ะ จะใส่ตัวนี้ไว้ให้น้อง 8 ชิ้นน่าจะพอ เพราะเช้าๆไม่ค่อยกินอะไรเท่าไหร่ แต่แม่ต้องบังคับให้น้องกิน เพราะเดี๋ยวต้องเรียนนั่งเรียนหนังสืออีก8 ชิ้น นี่น่าจะโอเค นะคะ เกี๊ยวน้ำของน้องเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาฝาปิดไว้ ตอนน้องตื่นก็ให้ทาน ทานเสร็จแล้วก็จะได้เรียนหนังสือค่ะ เพราะว่าไปเอางานที่โรงเรียนมาทำนะคะ เมื่อวาน โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปิดเรียบร้อย